If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า คะแนนความสามารถเด็กปืน เปเป้แก้ตัว ปืนใหญ่ดุ บุกถล่มโม สามต่อศูนย์ ตีตั๋วเข้ารอบน็อกเอาท์ ผู้ทำประตู ศูนย์ต่อหนึ่ง นิโคลัสเปเป้ นาทีที่ ห้าสิบ คนแอสซิสต์ วิลล็อก ศูนย์ต่อสอง ริดเนลสัน นาทีที่ ห้าสิบห้า คนแอสซิสต์ วิลล็อก ศูนย์ต่อสาม โฟลารินบาโลกัน นาทีที่ แปดสิบสาม คนแอสซิสต์ เอมิลสมิธโร รูนาอเล็กซ์ รูนาสัน หก คะแนน มีช็อตที่ต้องเซฟแค่หนเดียว ในช่วงต้นเกมเท่านั้น การเล่นบอลด้วยเท้าค่อนข้างมั่นใจ ไม่ได้ลนลาน เวลาที่ถูกบีบเข้ามา แต่ก็มีพลาดไปครั้งหนึ่ง ที่ออกมาเคลียร์บอลวืด ดีที่ไม่ไปเข้าทางคู่แข่ง ดาวิดลุย หก คะแนน กลับมามีชื่อในทีมอีกครั้ง หลังเกมกับลีด ภรรยาคลอดลูกสาวทำให้ไม่มีชื่อ เกมรุกของเจ้าถิ่นไม่ได้กดดันอะไรมาก และบอลยาวของลุยก็เหมือนเป็นสิ่งที่เซนเตอร์คนอื่นในทีมยังทำได้ไม่ดีเท่า แต่ช่วงพักครึ่งมีปัญหาบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหว ชกุดานมุสตาฟี่ หก คะแนน เอลลี่เมเลนาย หกจุดห้า คะแนน ก็ถือว่าทำหน้าที่แบ็กซ้ายจำเป็นได้ดีระดับหนึ่ง เกมรับถือว่ามีสมาธิดี การประสานงานกับเนลสันก็ทำได้โอเค แต่ความพยายามที่จะจ่ายตัดแนวรับให้เนลสันยังทำได้ไม่ดี เซดดิกซัวอาเรส หก คะแนน กานิชาก้า หกจุดห้า คะแนน ด้วยสปีดบอลในฟุตบอลยุโรป และโมก็ไม่ได้เพรสซิ่งเร็วมาก ทำให้ชาก้ามีเวลาได้บอล ถือว่ามีบทบาทในการเซตอัพเกมอยู่หลายครั้ง โจวิลล็อก เจ็ด คะแนน ครึ่งแรกบทบาทกับเกมค่อนข้างน้อย ด้วยตำแหน่งที่ลงมายืนต่ำกว่าเดิม ครึ่งหลังวิลล็อกเป็นคนแอสซิสต์ประตูให้เปเป้และเนลสัน อเลซองเดลากาเซต ห้าจุดห้า คะแนน ถอยลงไปเล่นเหมือนหน้าต่ำ แต่บทบาทของลากาเซตมีน้อยมาก ลากาเซตมีส่วนร่วมกับจังหวะเข้าทำแค่ หนึ่งถึงสอง จังหวะเท่านั้น นอกนั้นแทบจะหายไปจากเกม ริดเนลสัน เจ็ด คะแนน การขึ้นเกมรุกทางฝั่งซ้ายของเนลสัน ก็สร้างโอกาสได้อยู่เรื่อยๆ มีโอกาสยิงประตูเองสองครั้ง แต่ทำไม่ได้ แต่สุดท้ายครึ่งหลังเนลสัน ก็มีชื่อทำประตูจนได้จากการชาร์จจ่อๆให้ทีมขยับหนีห่าง สองต่อศูนย์ นิโคลัสเปเป้ เจ็ดจุดห้า คะแนน ดูมีความตั้งใจเล่นมากเป็นพิเศษ คงด้วยเหตุผลที่ต้องการแก้ตัวจากที่ตัวเองไปโดนใบแดงไล่ออกเกมก่อน ครึ่งแรกเปเป้ก็สร้างโอกาสได้พอสมควร แต่ยังขาดประสิทธิภาพในจังหวะสุดท้าย ครึ่งหลังเปเป้เป็นคนยิงประตูปลดล็อกให้ทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ห้าจุดห้า คะแนน ได้โอกาสจากอาร์เตต้าให้ยืน แปดสิบ กว่านาที แต่ผลงานของ เอ็นเคเทีย ก็ยังไม่เข้าตานัก ไม่ว่าจะเป็นการประสานงานกับเพื่อนในกรอบเขตโทษ หรือโอกาสทำประตูที่ได้โขกไม่กี่หลา แต่ก็โหม่งข้ามคานแบบไม่มีลุ้น ตัวสำรอง ร็อบโฮลดิ้ง หก คะแนน นาทีที่ สี่สิบหก แทนลุย ดานี่เซบิยอส หก คะแนน นาทีที่ หกสิบสอง แทนชาก้า เอมิล สมิธโร หกจุดห้า คะแนน นาทีที่ เจ็ดสิบสอง แทนลากาเซต ได้โอกาสลงเล่นเกือบ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกม หลังจากทำผลงานได้โดดเด่นกับทีม ยู ยี่สิบสาม ในช่วงที่ผ่านมา สมิธโรเป็นคนแอสซิสต์ประตูที่ สาม ให้กับทีม เคียวแรนเทียนี่ หก คะแนน นาทีที่ เจ็ดสิบสอง แทนวิลล็อก โฟลารินบาโลกัน หกจุดห้า คะแนน นาทีที่ แปดสิบสอง แทน เอ็นเคเทีย ลงสนามเพียงไม่ถึงนาที และได้จับบอลหนแรก บาโลกันก็ยิงประตูให้ทีมได้ทันที ในจังหวะที่รับบอลและพลิกยิงเร็ว ให้ทีมหนีห่าง สามต่อศูนย์ จำฝังใจ เคนลั่นวาจา ไม่มีวันคัมแบ็กเล่นให้ปืนใหญ่ ทีมที่เคยขายทิ้งตอน สิบเอ็ด ขวบ แฮร์รี่เคน กองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ตอบปฏิเสธอย่างชัดเจน สำหรับโอกาสในการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอล หลังถูกเพียร์สมอร์แกนชักชวน ดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เคยอยู่กับอาร์เซนอลในช่วงที่เป็นเยาวชน ก่อนที่จะย้ายไปยังสเปอร์เมื่อ สิบหก ปีก่อน ในขณะที่มอร์แกนกล่าวตอกย้ำในเรื่องดังกล่าว เมื่อตอนที่ใส่เสื้อของเดอะกันเนอร์ ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสี่ และทำผมสีแดงเหมือนกับเฟรดริกลุงเบิร์ก ประวัติศาสตร์ของคุณกับเสื้อฟุตบอล มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนใช่ไหมล่ะ มอร์แกนกล่าว เพราะเมื่อตอนที่คุณเป็นเด็ก อย่างที่ชาวกุนเนอร์รู้ คุณภูมิใจกับการเป็นแฟนบอลอาร์เซนอล นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ใช่ไหม แฮร์รี่เคน เคนตอบว่า ใช่เลย ผมเล่นให้กับอาร์เซนอล เมื่อตอนที่ผมเป็นดาวรุ่ง และน่าเสียดายที่พวกเขาปล่อยผมออกมา ดังนั้นผมจึงอยู่ที่ท็อตแนม นับตั้งแต่ผมอายุ สิบเอ็ด ปี และผมก็ตอบแทนพวกเขาอยู่ในเวลานี้ มอร์แกนกล่าวอีกว่า อยากกลับไปเที่ยวรากเหง้าของตัวเองไหมล่ะ ในขณะที่เคนกล่าวทันทีว่าไม่แน่นอน พวกเรากำลังอยู่ในจุดที่ดีในเวลานี้ ผมมีความสุขมากๆ เดาทางไม่ได้ อดีตบอสรอลียองเผย แอบรำคาญเกนดูซี่ พฤติกรรมโคตรซับซ้อน มิกาเอล ลองโด อดีตผู้จัดการทีมของมัตติโอเกนดูซี่ สมัยที่อยู่กับลอริยอง ยอมรับว่าการจัดการกองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้ เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากๆ ปัจจุบันกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกปล่อยออกไปให้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน ยืมตัวในซีซั่นนี้ หลังไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้า เขาทำให้ผมรำคาญเหมือนกัน เขาทำให้การจัดการมันซับซ้อน บางครั้งเขาก็มีพฤติกรรมบางอย่าง ที่รับมือได้ยากมากๆ ลองโดกล่าว แต่สิ่งนั้นมันทำให้เขากลายเป็นสิ่งที่เขาเป็น เขาไม่หนี เขาเป็นนักสู้ เขามั่นใจมากๆ กับอีโก้ของเขาก็ด้วย แต่เขาต้องการมันอย่างแน่นอน ลองโดถูกถามถึงอนาคตของเกนดูซี่ โดยเจ้าตัวตอบว่า ผมคิดว่าเขาต้องการอยู่ในจุดที่น่าสนใจ การเป็นผู้นำ เขาต้องการเป็นกัปตันทีม หรือรองกัปตันทีม และเขาก็พยายามที่จะสร้างประโยชน์มากที่สุด เพราะนั่นเป็นแนวทางของเขา และมันหมายความว่าเพื่อนร่วมทีมต้องยอมรับเขากับสิ่งที่เขาเป็น เพราะเขามักจะทำให้ผมต้องปวดหัวทุกวัน เขาสร้างความรำคาญให้กับผมทุกวัน แต่ในทางกลับกัน เขาก็มีพรสวรรค์มากมาย